อ๋อนี่หมอเครื่องโอยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอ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 
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เรามาที่ทุ่งนานะครับ
ครับ
บ่อปลาเลยนะอ่าเซียนบ่อนี่
นนนนนาหนองคุณ
นนนาน้องคนนี่กับเซียนนะครับเนี่ยเซียนเซียนปลานะครับเพชฌฆาต
นั่นแหละ โอ้โหนี่เซียนปลาแล้วครับ อืม
คนไทยเรียกว่าไกลทองนะครับ หาปลาเพชฌฆาตนี่แหหวานลงไปแล้ว
สุดยอด
ตอนนี้เหลือยังใส่อะไรนะ
ใครใคร
ใส่ตะข่ายลงไปนะครับ ไปดักปลานะครับคอยดูกัน
คือจะได้ปลานี่ไม่ใช่ง่ายนะ
ไม่ใช่ง่ายครับ โอ้โหนี่ก็ส่วนมากก็ซื้อเขากินนะตังค์ก็ไม่ค่อยมี
ยังไงฮะ
ตังค์ไม่ค่อยมี ตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะช่างอะเออมาเหรอไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ดูดม้า สูบซ่าวะติ
ขอขอถอน
เออ
เอา
นี่ครับลงไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้วอ่าเนี่ยหาขึ้นมาแล้วครับเซียนเซียนอ้าวว่าไง
ไปแล้วครับ
ขึ้นฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหนตามมาตามมา ขึ้นฝั่งไหนขึ้นฝั่งไหน ประมาณนี่ครับสองรอบนะครับมาขายได้สองรอบขึ้นมาแล้ว
ทำทิน โอ้โหเป็นไงเป็นไงสดๆเลยครับ
ปลาที่ สดๆเลยปลาเป็นปลาที่ว่าเรา
มันมันคืนนี้เราจะลาบลาบปลาเหรอหรือไง
แล้วแต่ใครจะทำเมนูได้นะฮะ
ผมจากพวกวิรัตว่ารู้
ยังมีอีกรอบสองอีกข้างหนึ่งนะ
หาหังหมดแล้วนี่จงเลยใช่
รออีกรอยหนึ่ง
นั่นละคุกอ่ะ
ครับ
ยุดกระทั่งปลายเหรอคุกอ่ะ
ครับนี่แหละครับ คนเดียวนี่แหละทำอ่า
เดี๋ยวคืนนี้
ตอนนี้
คืนนี้พบกับคาราโอเกะคือเก่า
ตอนนี้ครับ เอ่อตอนนี้นายพรานกำลังเปลี่ยนแหครับ
เก็บไม้ออกจากแหครับ
อ่าไม่ไหวแล้ว ฝั่งนู้น ไล่ปลามาฝั่งนี้หมดแล้ว เราเอาฝั่งนี้ทีเดียวเลยนะ
วานเราวานฝั่งนี้เลย
บ้านอ้อมบ้างนี่ได้ปะ
วานฝั่งนี้เลย
ไล่เขามาด่างเขาเนี่ยนะ
ไล่เขามาดัง
โอเคครับ
เราต้องวานฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าปลานี่มานี่ก่อน
แหนี่ใช้ได้นะครับ หากินได้หลายชั่วคน
ในที่ผมกับผู้วานผู้เดียวเลย
เออ
เขาบ่กล้าลงเขาบ่กล้าลงเนี่ย
หากินคนเดียวเลยลงคนเดียวเลยอ๋อ
ผมมีใครกล้าลงในที่
อ๋อเราจะไปลงข้างล่างดูดูข้างล่างนะครับกำลังตั้งตั้งค่ายด่านอยู่นะครับ
อันนี้คมมันแหละ
อ่าเนี่ยครับ จะไล่ปลาจากฝั่งนั้นมาเข้าฝั่งนี้ ครับแล้วนะครับตอนนี้ได้มาแล้วครับ รอไปสองชั่วโมงได้ปลามาแล้วครับ แล้วเราจะไปทำต้มยำทำลาบทำก้อย แล้วแต่ที่จะเมนูจะขึ้นไปนะครับ
จบภารกิจแล้วใช่ไหม
จบภารกิจครับ เดี๋ยวเจอกันในห้องครัวครับ
แล้วแล้วแต่กุ๊ก แล้วแต่กุ๊กกุ๊กรับปากว่าไงทำอย่างนั้น
เจอกันในห้องครัวมึงจะเอากูไปไหน อืมนะครับ ครับตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ มีป่า
สองคนหา
มี
เนี่ยนะ
มีป่าข้างทางนะครับ เรากำลังจะหามดแดงนะครับ แล้วก็ไข่
โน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 
มดแดงที่เป็นของจ่าหลอยป่ะ
โนโนโน
มดแดงจ่าหลอย
หลังหมูแดงหลังหมูแดงครับโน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 
แดงครับ
โนโนโนสองสองคลิปประมาณครับ
เราหางหน่อยใช่ไหมเนี่ย
ผู้หนังไงข้างหน้าพุ่นน่ะหนังไงอยู่ข้างหน้าแม่บอก
วิถีชีวิต
มีตัวคนไว้บ่เนี่ย
โอ้เด้เด้
ผู้หนังไงผู้หนังไงหางอันนั้นน่ะต้นเกียร์ต้น
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้
กำไว้นะกำไว้นะ
กำไว้เด้อ
กำกำไว้กำ
ไปเอาอีกเด้อ
ครับมดแดงนะครับได้มดแดงมาแล้วกำไว้นะครับเดี๋ยวมันดิ้นออกไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวไปใส่ก้อยปลาใส่ก้อยปลาเอาเลยเอาเลย
ไปไปทำไม
นี่คือหางมดแดงครับ
ไม่จับเลือดเจ้า รุ่นแล้วน่าเจ็บปวดอ่ะ
กำกำ
กำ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 
กำ
กำไว้กำไว้กูกำหำกูแล้วกำกำไว้แล้วตอนนี้ตามมาครับตามมา เราจะหามดแดง หามดแดงแล้วไปใส่กับก้อยปลานะครับไปใส่ก้อยปลาใส่ลาบปลานี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะได้มาเยอะ
ไหนฮะ อ่ะฮะ ไหนฮะ
อืมอืมมึงจะมาส่องหำกูไงเอาละครับ เจอแล้วครับ เจอนะครับอ้าวเจอแล้วครับเอาถือไว้ถือไว้อ่ะมาเจอโอ้ยโอ้โหนี่รังนี่ดูรังครับมดแดงเต็มเลยครับมดแดงเดินดึงลงมาครับสองรังนะครับสองรังนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟันนะครับหักเลยนะเอาล้างเส้ล้างเส้ล้างล้างอีกรังหนึ่งรังหนึ่งรังหนึ่งอ่ะน้องนี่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 ครับนี่ครับมาโอ้ตอนนี้ก็เจ็บเลยครับเจ็บเลยครับต้องเจ็บไม่ทันนะครับไม่ทันเอามดแดงมดแดงมดแดงอืมมาครับ
โอ้ อ๋อ
ยังไม่พอครับยังไม่พอต้องใช้มดแดงเยอะในการละก้อยปลาลาบปลา
อย่างวะอย่างวะถาม
อะไรเฮียพวกไอ้พวกตึง
พูดพูด
พวกไอ้มูลนิธิก็ตึงอะเจอแล้วครับโอ้โหเพียบเลยครับโอ้โหเพียบเลยครับนี่ครับรังมดแดงครับ นี่ครับสองรังครับสามรังนี่ครับโอ้โห
บ่ได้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 
โอ้
โอ้โหโอ้โห
บ่ได้บ่ได้อันนี้บ่ได้
อืม
โอ้โอ้เจอโอ้
เอาไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้จบเลยเนี่ย ที่เดียวจบเลยกองลงมาก่อน มันไม่หายห้างเอาเก็บเก็บเก็บที่รัง
อะ สั่งจังนะทำดิสั่ง
หลังนี่โอ้โหไม่ไหวจัดทำกูชัดไอ้ทุกไอ้ทุกไอ้ทุกจัดถุงให้กูทุก.